ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่การแข่งขัน e-sport ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกับการแข่งขัน Thai E-League Pro สองพันสิบแปด
สนามของวันนี้โปลิศเทโรครับเจอกับทางด้านของทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นี่ฮะนี่มาไหลมาตรงกลางครับแวนซูล่าไหลทะลุช่องมาจังหวะนี้สวยแล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยเรียบร้อยครับ โอ้จนได้ครับนะในเกมนี้ได้ครับอย่างน้อยยังพวกเขายังอยู่ในเส้นทางการหลุดเข้ารอบต่อไปยกลูกนี้มาได้ของเรียบร้อยเลยครับ
แล้วได้ครับเอาจนได้ครับโอ้โห
โอ้โห เกมเปิดครับบอกได้ แล้วได้บุกในช่วงห้าทีสุดท้ายด้วยครับดีดมาลูกนี้ครับราชีทำชิงกันต่อครับเอาแล้วครับความกดดันที่เควินครับเควินตอนนี้เนี่ยแรกสุดคือต้องเก็บบอลให้ได้ครับแต่ราชบุรีไม่ยอมครับโดยแมวจ่ายมาลูกนี้ครับเรายกมาลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ
อือหือ โอ้ แล้วยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้โหลูกนี้น่าจะฝังเลยครับ เนี่ยครับเก็บบอลไม่ได้ครับเอาบอลมาไม่ได้ครับก็เรียบร้อยครับนกหวีดเป่าหมดเวลาครับราชบุรีเอฟซีครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเอาชนะโปลิศเทโรไปได้ครับสองต่อหนึ่งคู่ครับ
โอ้โห
คู่ที่สองแล้วนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ครับ
พบกับทีม
ท่าเรือครับ
ครับผม นูมรูนฉุดกระชากลากหางขึ้นกลางหาดแลประหลาดลักษณะมีตาหูโอ้โหยจะจับไปให้พระบิดาดูแล้วลากลูกเข้าถ้ำด้วยกำลัง
โอ้โห
อันนี้ตอนสินสมุทรเจอกับนางเงือกแล้วมาใหม่นางเงือกยิงเรียบร้อยโอ้โห
แล้วยิงลูกนี้
เข้าไปเลยครับ
โอ้โห
เหลือเชื่อการท่าเรือขึ้นนำครับโอ้โหสินสมุทรครับยิงเข้าไปแล้วชนะคือโอ้โหเข้ารอบเลยนะครับ
อ่าใช่ครับ
บุรีรัมย์พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ยิงเลยครับอะไรใครบอกท่าเรือจะเข้ารอบครับเล่นสูตรไหนครับ
แล้วยิงลูกนี้
เอาไปจะเขตสูตรโอ้บกครับโอ้โหบุรีรัมย์ครับเฉือนชนะการท่าเรือ
แล้วได้ด้วยครับโอ้โห
เอฟ ซี ไปสองต่อหนึ่งคู่นะครับ
ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่แรกระหว่าง
นะครับ
True Bangkok ครับ เจอกับ บี จี พี ยู นะครับวันนี้
ให้กับทางอุรุปสุขมาถึงโตติรอตรงที่เน่ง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 แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับบาร์คิลเลอร์
ยกเข้าไปอีกทีหนึ่งจังหวะนี้เน่งๆแล้วยิงเข้าไปแล้วครับ
โอ้โห
กลับบ้านครับ True Bangkok เป็นคู่แรกครับที่จบด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับ
ก็กลับมาเจอการแข่งขันครับกับคู่นี้ฮะเป็นการเจอกันระหว่างชลบุรี เอฟ ซี ครับเจอกับทางด้านของชัยนาทฮอร์นบิลครับก็
แล้วเอาละครับชัยนาทดักได้ก็โอ้โหทีมพงศ์ครับขนาดพลังจะหมดยังงัดลูกนี้แล้วได้หลุดไปยิงไม่เข้ากรอบครับเอาเข้าสิครับโอ้โหมองยังไงไม่เข้าเข้าครับ
อ้าว โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
จ่ายติดชัยนาทจะมีอีกสักดอกปาฏิหาริย์ไหมสันติภาพเน้นเน้นอนุสักดิ์เน้นเน้นเรียบร้อยครับโอ้โห
เอ้า โอ้โห โอ้โห นาทีสุดท้ายด้วยครับในช่วงต่อเวลาครับโอ้โหเราทำได้ครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงครับ
ชลบุรีหนุนขึ้นมาอีกครั้งครับชิโร่เอาเวสให้มาสิทธิโชคพาโสงัดลูกนี้เนบิยาใบลำจับแล้วซัดเรียบร้อยครับ
โอ้โห
สี่ประตูต่อศูนย์ครับชลบุรี เอฟ ซี นำเป็น สี่ศูนย์ ครับหมดเวลาการแข่งขันชลบุรี เอฟซี
โอ้โห
ครับผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไปครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับพบกับราชบุรีนะครับ จักรพันธ์มาที่ชุติพลอีกครั้งหนึ่ง ได้อยู่ครับไหลทะลุช่องมาแล้วบางฮัตแมนกดลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
สองประตูต่อศูนย์ครับ ทางขวาสมปองชิงคืนกลับไปครับยานิกทะลุช่องมาเอาเลยครับสมปองยกเข้าไปแล้วมงจอจอเรียบร้อยครับสองต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ครับก็ตกรอบไปนะครับเป็นราชบุรีครับชนะไปสองต่อศูนย์เกมครับ
โอ้โห นี่ครับ
นี่เป็นการแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้าย
ครับ
ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะกับทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับยิงขึ้นมาสุภชัยใจเด็ดให้ยิงตามน้ำเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาจนได้ครับ
ยิงโอ้โหเอา จากสุภโชคสารชาติครับ
โอ้สุภโชคสารชาติครับเปิดลูกสูตรลูกสูตรยิงแถวสองโอ้โหเข้าโอ้โห
ยิงได้ครับโอ้โห
เหลือเชื่อ บ้าบอคอหอยพอกลูกสูตรอะไรกันนี่แรกวีรพงษ์ทรยศครับโคราชยิงเอาเอายิงออกครับยิงออกโอ้โห
ยิงโอ้โห เต็มข้อเลยพ่อเอ้ย
อุสครับยิง กีรติอุสโอยิงติดเซฟของเควินสังสมานันท์นี่ครับ
ยิงปัดได้อุ้ย บุรีรัมย์เดียโก้ยิงโอ้โหเล่าไม่ไม่เหลือครับ
คราวนี้เสี่ยงที่จะพุ่งครับเป็นนิยมสุขครับต้องยิงเพื่อโอ้โหนั่นแหละครับโอ้โหเฉือนชนะไปจนได้นะฮะฟิโก้ศิวรุษผลเทียงรันให้มาเดียโก้เดียโก้ยิงเอาเข้านี่ครับ
ยิงปัดได้อีกโอ้โห ยิงลูกเดียวโอ้โห
โอ้โหบุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเดียโก้ลุยซานโต้ครับ
ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะไปอีกนะในประเภททีมสามต่อสามก็ทำให้ชนะไปสองต่อศูนย์คู่แล้วฮะ
รับ
เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับฉลามชนชลบุรี เอฟ ซี พบกับ บี จี พี ยู นะครับชาติสารีพิมพ์ ซัดด้วยซ้ายแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
จบเลยครับแบบนี้สี่ประตูต่อสองครับบ้านะ
แล้วลูกนี้โอปัดได้ครับ
โอ้
โอ้โหชลบุรีครับเอาแล้วฮะนี่ลูกนี้ยิงไปแล้วเซฟได้ครับเรียบร้อยครับ
โอ้ ต้องไปต่อในเกมที่สามครับ
โอ้โห
ชิโร่อเวส ยกขึ้นมาไปรำหลุดไปแล้วก็ยิงอ้าวเข้าครับพลิกกลับมาแซงครับชลบุรีครับ
ได้ครับติงได้บอลอยู่ครับราวุธมาสุขโดนแซะไปไม่ได้ฟาวล์นะครับเตะทิ้งเลยครับหมดเวลาการแข่งขันครับ
เป็นชลบุรีครับได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับ ชนะไปได้ครับสกอร์รวมสองต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนตอนนี้ครับเป็นรอบรองคู่ที่สองครับการเจอกันระหว่างทีมเต็งหนึ่งทีมฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพบกับทางด้านของราชวิผล เอฟ ซี ครับตีเสมอฮะในเวลาส่วนบุรีรัมย์ครับยิงลูกนี้มีโอกาสฝังเลยครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้ลูกนี้ครับความนิ่งของนายเคซุสครับ
นะครับแล้วก็เปิดพุ่งพุ่งเอายิงเข้าไปเลยครับโอ้โหลูกสูตรจบเกมไปเลยครับ
เอ้า จบเลยครับ ผลบุรีรัมย์ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับชลบุรี เอฟ ซี เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับการแข่งขันนะฮะระหว่างชลบุรี เอฟ ซี ครับพบกับด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะ
เจริญศรีไหลทะลุช่องสิทธิโชคพาโสล็อกเข้าในใจเข้ากลางไว้แล้วยิงโกลจากเนมิยาบายรับ ตักลูกนี้มงชงมาแล้วยิงสุวรรณเอาเข้าไปเลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับ โอ้เล่นทางได้ดีครับ
เดียวโก้เดียวโก้ตักลูกนี้สุพนัทเหมือนตาไม่รับได้ยิงเอาเข้าครับโอ้โหบุรีรัมย์
เอ้า โอ้โหจบเกมครับบุรีรัมย์ครับเอาชนะทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี ไปก่อนครับในคู่แรกครับนำขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เกม เกมนี้ครับชลบุรีพลาดไม่ได้เลยครับถ้าแพ้ครับพวกเขาจะส่งให้ทางด้านของบุรีรัมย์ครับคว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทกลับบ้านฮะ
สี
โอ้ย
ไหลลูกนี้ชิโร่เอาเวทเปิดมาได้มงเอาเข้าครับโอ้โหชลบุรีขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ
เอ้า โอ้โห นี่ครับชลบุรีครับออกแล้วฮะสามวีสามก็มีของครับ ได้ประตูครับ
มา ออสวาโดเปิดมาศิวรุณเปิดลูกนี้แล้วยิงเอาเข้าเหมือนกันครับโอ้โหได้คืนทันควันครับบุรีรัมย์เดียโก้ลุยซานโตกระทุ้งเข้าไปครับโดดเตะเคลียร์มา
เอ้า โอ้
พานุพงษ์ให้มาชิโร่ไม่รับยิงเอาเข้าไปเลยครับโอ้โหชลบุรีนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งครับพกรหลุดเดียวมาเดียวเดียว
เอ้า โอ้โห โอ้โห เรายกตรงนี้โอ้โห
เปิดเข้ากลางแล้วจิ้มเข้าไปครับโอ้โหปิดเกมครับ
นี่แหละครับฝังจนได้ครับด้านของชลบุรี เอฟ ซี ครับชลบุรี เอฟ ซี ครับเอาชนะได้ในเกมสามวีสามครับสามประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้กลับมาเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วฮะ ครับรอบชิงครับเกมสุดท้ายแล้วครับดีส่งกันเรียกว่าไม้สุดยอดของทั้งคู่ครับนั่นคือด้านของซันกะครับของทางฝั่งชลบุรี เอฟ ซี ครับส่วนทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับส่งไม้สำคัญของเขาครับซึ่งวันนี้เนี่ยผลงานอาจจะไม่ดีแต่ว่าสุดใจแน่นอนครับกับฟิโก้ครับนี่คือมือหนึ่งของทั้งคู่ครับเตะมุมขึ้นมาลูกนี้โขงไปเรียบร้อยครับ เป็นด้านสุภาชัยใจเด็ดครับ ยิงประตูให้ด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาแล้วฮะฟิโก้ครับแล้วสุภชัยใจเด็ดมีจังหวะรอยิงแล้วเรียบร้อยครับสองศูนย์ครับโอ้โหนี่ฮะ ฟิโก้ครับอย่างที่บอกครับเขาคือมือหนึ่งของทีมครับแล้วไม่ทำให้ทีมผิดหวังครับและตอนนี้ครับ ยิงประตูเพิ่มได้ครับนำเป็นสองต่อศูนย์ครับในช่วงใกล้ๆจะหมดเวลาครึ่งแรกฮะสวนมาแล้วครับใบลำใบลำใจตีโลอาเวสแล้วตัดตรงกลางมาแล้วสีโทมาสองครับเอาเลยฮะยิงตีตื้นขึ้นมาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับโอ้โหนี่ครับ ซันกะครับ นี่คือว่าที่ดาวซัลโวสูงสุดของรายการนี้ครับปิงมาแล้วแซงได้ครับสุดาเหมือนตาสุดาพิจังหวะแล้วไหลไปกับดิโก้ยิงไปสามต่อหนึ่งครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้จังหวะสปินบอลครับวิ่งแซงได้ครับเราเป็นเดียวโก้ครับ ยิงประตูให้ตัวจริงเนี่ยจะย้ายไปแล้วครับแต่ว่าตัวในเกมครับกำลังจะทำให้ทีมเป็นแชมป์ครับมาตรงกลางอ้าวเราจะเก็บบอลได้ครับ เรามีจังหวะจะยิงครับซีโร่เวฟดึงบอลช้าแล้วลูกนี้กระโดดยิงแล้วจะตามไล่ขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งครับเอาจนได้ครับ ไม่ยอมครับนี่ฮะหน้าสามตัวหน้าสี่ตัวก็ขอไป เป็นทางด้านของเศรษฐวุฒิวงสายครับ ทำประตูให้ทีมไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามครับเดี๋ยวโก้ได้บอลเดี๋ยวโก้ดึงมีจังหวะแล้วตรงกลางมีเพื่อนไหลไปแล้วลูกนี้ยิงไม่ได้แล้วยิงเรียบร้อยครับสี่สองครับโอ้โหลูกนี้ เอาจนได้ครับจะปิดฝากล่องให้หรือเปล่าครับสุภชัยใจเด็ดครับ แล้วจะดูแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ลูกนี้ครับไหลมาให้เดียวก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับห้าต่อสองครับ ดีโอโก้ครับทำประตูให้ทีมได้ครับโอ้โหแล้วกองเชียร์บุรีรัมย์ครับตอนนี้ครับหน้าบานแล้วครับยิ้มกันใหญ่ครับฟิโก้วันนี้เขาปลดล็อกตัวเองได้แล้วครับหลังจากผลงานในวันนี้ไม่ดีเลยแต่ว่ารอบชิงครับเขาทำได้ครับเขากำลังจะทำให้ทีมเป็นแชมป์ครับกำลังจะทำให้ทีมคว้าเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับ นี่ครับกับการบันทึกเวลาครับแชมเปี้ยนในวันนี้ครับ ทีมชนะเลิศครับ นั่นก็คือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพวกเขาคว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทกับการแข่งขันไทยอีลีกโปรครับพวกเขาคว้าแชมป์ไปได้ครับ